จักเดือนเท่านี้
ประกันท้อง
อ่าเมษาหกเดือน
หกเดือน จ้าหกเดือน
นะครับแม่นี่ถือว่าใส่ได้ครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทราคาห้องนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
อ่ะแม่ต่อไปครับบาทจักบาท
แม่นี่ก็หกหมื่นเจ็ดคือกันต่อได้คือกันแม่ซิละเล่
ซาโลเล่
จ้า
อืมซาโลเล่นะครับอ่าเปิดจักบาทซาโลเล่เนี่ย
หกหมื่นสองแม่ต่อไปนี่ห้าสิบ
ห้าสิบห้า
ต่อได้หันบ่ประกันมันห้าหมื่นบาทราคาห้องต่อได้คือเก่า
ห้าสิบต่อได้ ราคาห้อง ราคาห้องต่อได้นะครับ
จ้า
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆของแม่บาครับพิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมาท่ามกลางสายฝนนะแม่เนาะ
จ้า
เปิดจักโตมื้อนี้แม่
เปิดหกตัว
หกโตนะครับ
จ้า
มีประกันทองอยู่แม่นบ่
นี่อยู่
มีอยู่ครับก่อนสิเบิ่งง่วงพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องจักบาทแม่นี่
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดพัน บาท
จ้าตัวได้
ต่อได้ลูกจักโตแล้วแม่
ลูกตัวสองค่าทอง
ลูกตัวสองค่าทองนะครับเนาะก็พอนี่เนาะ ดีบี
จ้า
หนึ่งครับสองศูนย์หนึ่งอานามันครับผสมเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาครับท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบ
สี่สิบบวกอยู่ดอก
อ่าเป็นไข่กลางแข้งขาหนาหนาขาดำครับพ่วงหางยาวคลิปหูดำอ่าหลังเทียงถีหลีเลยพี่น้องตัวโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาครับขวัญอยู่มองนั่งครับเอาหันหันถ่ายมาเนี่ย <laughs> โคนหางใหญ่ครับเครื่องดำ ห้าหมื่นแปดพัน บาท
จ้าประกันม่านตัวนี้
ประกันม่าน
จ้า
นะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทพี่น้องฉีดงานครับนมมีติงบ่แม่
บ่บ่มี
บ่มีเนาะครับเนาะ
จ้าบ่มี
อ่าประกันตำนี้
จ้าบ่มี
ประกันท้องพร้อม จักเดือนเท่านี้
ประกันท้อง
อ่าเมษาหกเดือน
หกเดือน จ้าหกเดือน
นะครับแม่นี่ถือว่าใส่ได้ครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทราคาห้องนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ราคาห้องอ้าวแม่ที่สองแม่ได้บาทนี่
เอาแม่สองแม่สาวด้วยนี่บัน
แม่สาวบ่
แม่สาว
อืมสร้างได้แม่สาวมาให้พี่น้องเบิ่งเถอะ
จ้า เงาอาลาด
แม่ แม่สาวเปิดจักบาท
เปิดหกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ด
ต่อได้คือกัน
ต่อได้ให้กัน
จ้า
อ่าเป็นบราห์มันลูกผสมลูกผสมพี่น้องแดงจนกำนะครับใน
จ้า แดงงาม
ในโทรศัพท์นี่
เงาพร้อม
จนจนดำเลยนะครับ
จ้า
เทิงแดดกำลังสีออกเนี่ยเล็กน้อย <laughs> คลิปหูดำแข้งขาหนาขาวดำครับพี่น้อง
<laughs>
ลำโตยาวอัดหลาดเลย
จ้าเงาอาลาด
แดงมุ้ยอ่องแป๋วนะแม่เนาะ
จ้า
ใส่ได้เลยครับพี่น้องโค่นหางจับสูงฮะ
บามันแท้ๆบามันแท้
บามันแท้
จ้า
บ่เป็นบามันน้อยพร้อม
บัวบามันใหญ่
<laughs> บามันใหญ่ <laughs> จักบาทก็ราคา
<laughs> ราคาหกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาห้อง
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่านะแม่เนาะ
จ้า
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง อ่าบ่าวจูนกับลำบากลำบนกับแสงเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> โอ้ยน้ำน้ำกับ
น้ำกับพ่อน้ำ
น้ำกับพ่อน้ำนะครับเนาะอ่ะแม่ต่อไปครับบานจักบาท
แม่นี่ก็หกหมื่นเจ็ดคือกันต่อได้คือกัน
อ่าหกหมื่นเจ็ดต่อได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
แม่สาวม่านสาว
ม่านสาวประกันท้องแล้วบ่
จ้ะ บ่ว่าหันประกันได้ตัวนี้ว่าหันเศร้าหันหยังแต่ของมันก็บ่หันได้ประกัน
อ่ามีใบผสมบ่นี่
มี
อ้าวใบใดใบใด
โอ้ยก็ลืมตัว
ลืมตัว <laughs> โอ้
<laughs>
ใบนี้เนาะ
จ้า
ครับผสมกับพออ่า วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก อี ที ครับพอทศพลพี่น้อง
จ้า
ผสมไว้เมื่ออ่า กุมภาพันธ์
จ้า
โอ้
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแต่ว่าแม่บ่ได้ตรวจเนาะ
จ้า แต่ว่าบ่ได้ตรวจก็เลยบ่ได้ประกันเบิ่งเอา
อ่าเบิ่งเอานะครับ
ก็เป็นตามีอยู่ดอกมันนมสี่อยู่
<laughs> เป็นตามีอยู่
เบิ่งเอาเบิ่งเอาโลดเอา
เอามาเบิ่งเอาท้าย
เออคติว่าตัว
อ่าเพราะว่าบ่ได้เศร้าแม่ก็เลยบ่ประกันไว้เนาะ
จ้าจ้าแม่สาว
ท้ายสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบคือกัน
จ้า
ซ้ำๆสามตัวนี่ซ้ำกันเลย
ซ้ำกันอะไรกัน
ซ้ำกันนะครับร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้อง
จ้า
แดงองค์ตรงก็ดังอ่า มีมีมีติงบอนม
บ่บ่มี
แข้งขาถือว่าสมส่วน
จ้า
คลิปหูดำแข้งขาหน้าขาดำครับท้ายเพิ่นเครื่องดำครับพี่น้องอ่าเครื่องงามนะครับโคนหางกลมเนาะแม่เนาะ
งาม จ้า
โคนหางกลมนะครับโอ้เป่งเป่งพี่น้องโอ้เพิ่นว่านมสี่แม่นอีหลี
ไอ้นุ่มสี่อยู่แต่ของเพิ่นก็ในบ่ค่าเนาะเพิ่นก็บ่อันรับประกัน
อืมเพิ่นบ่รับประกัน
เพิ่นบ่ได้ตรวจข้อยก็บ่ได้ตรวจคือกันเบิ่งเอา
อ่า บ่ได้ตรวจเบิ่งเอานะครับขวัญอยู่มองนั่งทับพี่น้องตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหน้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
บามันน้อยอยู่บ่เนี่ย
ว่ามันน้อยคือกันงาม
บาบันน้อยให้กันนะครับหกหมื่น
หกหมื่นเจ็ดพันบาทคือกัน
เจ็ดพันบาทราคาห้อง
จ้าค่าห้องซื้อ
ราคาห้อง ราคาห้องซื้อๆ
จ้า
<laughs> แนวใดห้องบ่ซื้อแนวใดยัน
<laughs>
<laughs> โตโตไปตัวใดบาทนี่ ก็แม่ขาวใหญ่นี่บ่
แม่ขาวนี่
ครับ
ซิลาเล่
ฮะ
แม่ซิลาเล่
ซาโลเล่
จ้า
อืมซาโลเล่นะครับอ่าเปิดจากบาทซาโลเล่นี่
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
จ้าต่อได้คือเก่านั่นละ
ครับต่อได้คือเก่าแม่เนาะ
จ้า
อ่าเพิ่น
ประกันม่าน
ประกันม่านก็พอนี่บ่
จ้า จ้าก็พอนั่นละ
พอซุปเปอร์เอ็กครับพี่น้องอ่าเอานึกว่ามีข้างหลัง
<laughs>
<laughs> โอ้ยผสมไปเมื่อสิบมีนาที่ผ่านมา
จ้า
ประกันเรียบร้อยนะครับ
จ้า
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสองต่อได้คือกัน
ต่อได้คือกันพี่น้องซาโลเล่ลูกผสมนะครับเนาะ
จ้าตัวบักใหญ่เองเลงอยู่
เป็น ตัวใหญ่เองเรียงหนึ่งท้ายสูงประมาณร้อย
<laughs>
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับอ่าตระกูลชาโลเล่เลยพี่น้องเครื่องแดง
จ้า งามงามอยู่
พ่วงหางอ่าเครื่องชมพู่พ่วงหางชมพู่นะครับ หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสองประกันทองนะแม่เนาะ
จ้าประกันท้อง
อ่าชาโลเล่ลูกผสมครับพี่น้องแม่นี่อ้าวฝนเริ่มมาเลยเด้อพี่น้องเอาจวดจวดจวดแม่แม่ต่อไปครับบัดนี้
อ่ะ แม่ต่อไปนี่ห้าสิบ
ห้าสิบห้า
ต่อได้หันบ่ประกันม่าน
ห้าสิบต่อได้ ฮะ
บ่ได้ประกันม่านตัวนี้
บ่ได้ประกันม่านโอ้สุดยอด
จ้า
ผสมไปบ่
จ้าผสมไว้แล้วหันบ่ได้ประกันม่าน
ผสมกับอัน ชาโลเล่บ่ อันชะอันนั้นพัชโลเล่ผสมกับบามัน
ซาโลเล่ จ้า
<laughs> บามันผสมกับชาโลเล่เอา
ซาโลเล่มามัน แต่ว่าก็สิงามเด้ออกเป็นบามันแดงแห้งหัวหลุนผุนแล้ว
เออเป็นเป็นพออ่าลิเซ่นะครับอ่า
<laughs> จ้า
หนึ่งเก้าแปดครับผสมไปเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
จ้า จ้า
บ่ได้ประกัน
บ่ได้ประกันจ้ามันมันบ่หลายเดือนบ่ได้เศร้า
บ่ได้ประกันพันในเศร้าเนาะ หาหาหมื่น
ห้าหมื่น
หาหมื่นทวนๆเลย
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่าแดงจนกำครับพี่น้องอยู่ในกล่องอ่ะสีดำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า แดงซ้ำ
แดงซ้ำท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ร้อยสามสิบห้าบวกครับบามันน้อย
จ้า
บามันน้อยนะครับหาหมื่นบาทครับพี่น้องราคาห้องนะครับเนาะโอ้มือมือนี้แม่บามาแปลกอ้าวฝนตกบาทพี่น้อง
จ้า
<laughs> เอาเอาเดี๋ยวมันสิประจบคลิปเอาเอาตัวสุดท้าย จักบาทแม่นี่
ตัวนี้ กันนี่
ฮะ
ต่อได้ประกันม่าน
ห้าสิบ
จ้า
ต่อได้ประกันม่าน
จ้า
ประกันกับพ่อใดนี่ พ่อนี่บ่
จ้า
ฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งครับพี่น้องผสมไปเมื่อมีหน้าที่ผ่านมาหกเดือนกว่ามีใบมีหลอดนะครับเนาะ
จ้า จ้าประกันม่าน
หาหมื่นบาท ราคาห้อง
ห้าหมื่นบาทราคาห้องต่อได้คือเก่า
ราคาห้องต่อได้นะครับท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
อ่าฉีดง่ามครับโอ้ง่วงบ่ได้อาบน้ำจืดแห้ง <laughs> มีแต่ขี่นะครับเอา เดี๋ยวเด้อย่างใส่เลยอยากเขากล้องคัก <laughs> พ่วงหางยาวใหญ่ครับพี่น้องเครื่องดำนะครับ
เออย่ายางใส่เพิ่นลูก จ้าเป็นเป็นม่านสาวลูกแรก
ลูกแรกยี่บ่นี่ ม่านสาวเลยนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดเอาบัดที่นี่ฝนตกแล้วขอโทษขอพี่พี่น้องบ่ได้เบิ่งละเอียดงัวคักนะครับเอาเบอร์โทรแม่เบอร์หยัง
จ้า
เฮ้อเบอร์โทรอยู่ไสบ้านนี่
โอ้มันมีติงเนี่ยนะนุ่มตัวนี้
มีติงแม่นบ่
นุ่มแม่สาวนี่มีติงอยู่ลืมมันสิว่าบ่บอก
อ๋อหนุ่มแม่สาวมีติงเอาลืมบอกเอาลืมบอกนะครับเนาะ
จ้า
<laughs>
เอา
เบอร์ยังแม่
โทรมาเบอร์นี่เด้อคงไม่บานี่
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งแปดสาม หกเก้าห้าสี่ ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสาม หกเก้าห้าสี่
ครับ
แม่บา
แม่บา
บรรณแต่อำนาจเจริญ
ครับแม่บาบานาแต่อันมาเจริญนะครับเนาะ
จ้า
มื้อนี้เปิดให้เบิ่งท่ามกลางสายฝนฝนตกอีกได้พี่น้องตอนนี้ <laughs> อ่าแม่นี่หาหมื่นผสมพอฮู
<laughs> ฝนตก ห้าหมื่น
พอฮูตัน
ผสมพอหูตัน
เก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับ
จ้าม่านหกเดือนประกันม่านนมมีติงจังหน่อย
อ้าว ประกันม่านนมมีติงจักหน่อยหนึ่งนะครับ
จ้าจ้า
อ่าทองแรก
จ้าท้องแรกแม่สาว
ทองแรกนะครับ แม่สาวส่วนแม่นี่
แม่นี่ลูกสองค่าท้องนี่
อ่า ลูกสองค่าทองนะครับเนาะ
จ้าสองเดือนหันบ่หันประกันม่าน
สองอัน บ่ได้บ่ได้ประกันเนาะ
จ้าบ่ได้ประกันม่านหาหมื่นต่อได้คือเก่า
หาหมื่นคือกัน ครับ แดงองค์ตรงนะครับผสมอันชาโลเล่ไว้
จ้า
ส่วนแม่นี่นะครับเนาะ
แม่นี่นี่
อ่าชาโลเล่ผสม
สุลาเล่ประกันม่านคือกันนี่
ประกันม่านแต่ว่าผสมอัน ผสมบามันไว้
จ้าซูเปอร์เอก
<laughs> ผสมซุปเปอร์เอกไว้นะครับเนาะ
บามัน
อ่าบามันนะครับพอได้ก่อนเหรอ
จ้าหกหมื่นสอง
หกหมื่นสองนะครับ
ต่อได้
ต่อได้ แม่นี่
แม่นี่สมอันอิหยังละเด้อบาดลืมละเด้อ
จำบ่ได้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคาอันหกหมื่นเจ็ดต่อได้คือกันแม่นี่
หกหมื่นเจ็ดต่อได้แม่นี่
แม่นี่ก็หกหมื่นเจ็ดต่อได้แม่สาว
หกหมื่นเจ็ดต่อได้เงื้อสาว แม่นี่
แม่นั่นห้าหมื่นแปดต่อได้
ห้าหมื่นแปดต่อได้นะครับ
ลูกสองอันตัวนั้นลูกสองประกันม่าน
อ่าลูกสอง เอาเอาแค่นี้นะแม่เนาะให้พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณแม่บาเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
จ้าจ้ามันเฝ้า
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโอ้ยฝนมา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 
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ย